แมงมุม สิ่งมีชีวิตที่มักถูกมองว่าน่าขยะแขยงและน่ากลัว จนมีคนถึง 6 เปอร์เซ็นต์ที่เป็นโรคกลัวแมงมุม ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ประกอบด้วยขาอันขนดก และเขี้ยวที่พร้อมฉีดพิษทำให้พวกมันกลายเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์สยองขวัญ และของประดับในเทศกาลฮาโลวีนมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาไปพบกับ 10 สายพันธุ์แมงมุม ที่จะทำให้คุณต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อพวกมันไปตลอดกาล เพราะนอกจากความน่ากลัว พวกมันยังซ่อนความงดงามที่น่าทึ่งไว้ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอก บางชนิดมีสีสันสดใส ราวกับอัญมณีล้ำค่า ในขณะที่บางชนิดมีพฤติกรรมที่น่าหลงใหลจนยากจะละสายตา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ 10 Sparkle Muffin ท่ามกลางผืนป่าอันเขียวขจี ทางตะวันออกเฉียงใต้ของควีนแลนด์ ประเทศออสเตรเลีย มีแมงมุมนักเต้นตัวจิ๋วที่มีความกล้าหาญเกินตัว เมื่อมาเดเลียน จิราร์ดนักศึกษาปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เบิร์กลีย์ได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ในปี 2014 เธอตั้งชื่อเล่นให้มันว่า Sparkle Muffin ด้วยความเอ็นดู แม้จะมีขนาดเล็กเพียง 4 มิลลิเมตร จนสามารถนั่งบนเล็บนิ้วก้อยของคุณได้สบาย แต่ตัวผู้กลับมีความสามารถในการเต้นรำที่น่าทึ่ง ด้วยส่วนท้องสีฟ้าและแดงเปล่งประกาย ที่สามารถกางออกเหมือนพัดสีสันสดใส พร้อมกับการแสดงที่ผสมผสานระหว่างการเตะขาแบบนักเต้นระบำและการเคาะจังหวะด้วยขาทั้ง 8 ราวกับนักเต้นมืออาชีพ และด้วยความที่ตัวเมียมีดวงตาถึง 8 ดวงทำให้สามารถมองเห็นการแสดงอันน่าตื่นตาตื่นใจนี้ได้ในมุมกว้าง อีกทั้งยังสามารถมองเห็นสีสันได้มากกว่าตามนุษย์อีกด้วย แต่การแสดงของหนุ่มน้อย Sparkle Muffin ไม่ได้จบลงด้วยความสุขเสมอไป เพราะถ้าตัวเมียไม่ประทับใจในการเต้นรำ เธออาจตัดสินใจเปลี่ยนคู่เต้นของเธอ ให้กลายเป็นอาหารมื้อพิเศษได้ทุกเมื่อ นี่จึงเป็นการเต้นรำที่เดิมพันด้วยชีวิตทำให้ทุกการแสดงของพวกมันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและลุ้นระทึก อันดับที่ 9 แมงมุมปูบราซิล ในป่าฝนอันอุดมสมบูรณ์ของบราซิล มีนักล่าที่แสนจะพิเศษซ่อนตัวอยู่ นั่นคือแมงมุมปูบราซิล พวกมันได้รับฉายาว่าแมงมุมปู เพราะลักษณะขาคู่หน้าที่ยาว และโค้งไปด้านหน้าคล้ายก้ามปู อีกทั้งยังสามารถเคลื่อนที่ไปด้านข้างและถอยหลังได้ ราวกับปูจริงๆ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของพวกมัน คือความสามารถในการพรางตัวที่แตกต่างกันตามช่วงวัย เมื่อยังเป็นตัวอ่อน มันจะเลือกเกาะอยู่บนดอกไม้ที่มีสีเดียวกับตัวมันเอง ไม่ว่าจะเป็นสีขาว เหลือง หรือม่วง โดยส่วนท้องของมันถูกพัฒนามาให้มีลักษณะคล้ายกลีบดอกไม้ แม้แต่การเคลื่อนไหวช้าๆ และกระตุกเป็นจังหวะของมัน ยังดูเหมือนกลีบดอกไม้ที่กำลังไหวตามแรงลม เมื่อเติบโตเป็นตัวเต็มวัย แมงมุมปูบราซิล ก็พัฒนาเทคนิคการล่าที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ด้วยการใช้ลำตัวที่สามารถสะท้อนแสง UV ได้ เป็นกับดักล่อแมลง ความสามารถพิเศษนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ทดลองทาครีมกันแดดบนตัวแมงมุมตัวเมีย และสังเกตเห็นว่าแมลงต่างๆ เริ่มเมินเฉยต่อการมีอยู่ของมัน แม้ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัด ว่าทำไมแสง UV ถึงดึงดูดแมลงได้ แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า อาจเป็นเพราะแสงดังกล่าวเลียนแบบลวดลาย UV บนดอกไม้ หรือจุดสว่างตามธรรมชาติที่แมลงมักสนใจ แมงมุมชนิดนี้ไม่ได้สร้างใยเหมือนแมงมุมทั่วไป แต่ใช้วิธีการซุ่มโจมตีเหยื่อแทน โดยอาศัยความสามารถในการพรางตัวอันน่าทึ่ง และกลยุทธ์การล่าที่แยบยลทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในนักล่าที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกของแมงมุม อันดับที่ 8 แมงมุมกูตี้เซฟไฟ เรื่องราวของแมงมุมชนิดนี้เริ่มต้นในปี 1899 เมื่อมันถูกค้นพบครั้งแรกที่สถานีรถไฟกูตี้ในตอนกลางของอินเดีย ก่อนที่จะหายสาบสูญไปอย่างลึกลับนานกว่าศตวรรษ จนกระทั่งปี 2001 เมื่อนักวิจัยได้พบมันอีกครั้งในผืนป่าเล็กๆ ขนาดเพียง 100 ตารางกิโลเมตร ในเขตรัฐอานธรประเทศ ด้วยความงดงามของสีฟ้าเมทัลลิก ที่เปล่งประกายราวกับอัญมณีทำให้แมงมุมชนิดนี้กลายเป็นที่ต้องการอย่างมากในวงการผู้เลี้ยงแมงมุม ซึ่งกลายเป็นดาบสองคม เพราะในขณะที่ถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติของมันกำลังถูกทำลายจากการตัดไม้และการบุกรุกของมนุษย์ การลักลอบจับเพื่อขายก็ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง จนต้องมีกฎหมายห้ามการนำออกจากถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ความนิยมในการเลี้ยงแมงมุมชนิดนี้ในยุโรปและสหรัฐอเมริกา กลับกลายเป็นความหวังในการอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ไว้ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของแมงมุมกูตี้แซฟไฟคือสีสันอันงดงามของมัน ที่ไม่ได้เกิดจากเม็ดสีทั่วๆไปเท่านั้น แต่เกิดจากโครงสร้างนาโนบนเส้นขนที่สามารถหักเหและสะท้อนแสงสีฟ้าและเหลืองได้ทำให้สีของมันเปลี่ยนไปตามมุมมอง คล้ายกับปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำที่พบได้ในนกยูงและแมลงปอ แต่อย่าให้ความสวยงามของมันหลอกลวงคุณ เพราะแมงมุมชนิดนี้มีเขี้ยวยาวถึง 2 เซนติเมตร และมีนิสัยก้าวร้าว รวดเร็ว พร้อมฉีดพิษที่แม้ไม่ถึงตาย แต่สามารถทำให้มนุษย์ปวดหัว และหัวใจเต้นเร็วผิดปกติได้นานถึง 1 สัปดาห์ อันดับที่ 7 แมงมุมเลื่อม ในป่าฝนของควีนแลนด์ ประเทศออสเตรเลีย มีแมงมุมพิเศษที่ดูราวกับประดับด้วยเลื่อมแวววาว ทไวเทเซีย ไนโกรโนโดซา หรือที่รู้จักกันในชื่อแมงมุมเลื่อม และแมงมุมกระจก มีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เพราะส่วนท้องของมันเต็มไปด้วยเซลล์พิเศษที่เรียกว่ากัวโนไซต์ น่าแปลกที่เซลล์เหล่านี้เกิดจากการตกผลึกของของเสียจากการย่อยอาหารที่เรียกว่ากัวนีน ซึ่งปกติแล้ว แมงมุมจะขับออกมาเป็นมูล แต่แมงมุมชนิดนี้กลับเก็บมันไว้ และพัฒนาให้กลายเป็นผลึกที่สะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับเหมือนกระจก สร้างลวดลายโมเสกสวยงามบนลำตัว ซึ่งช่วยให้มันซ่อนตัวได้อย่างแนบเนียนท่ามกลางใบไม้ที่เปียกน้ำในป่าฝน แต่ความพิเศษไม่ได้มีเพียงเท่านี้ เมื่อถูกรบกวนหรือต้องรีบหนี แมงมุมเลื่อมสามารถซ่อนเซลล์กัวโนไซต์ได้ในทันที ทำให้ลำตัวเปลี่ยนเป็นสีทึบคล้ายพื้นดินโคลน แม้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจกลไกนี้อย่างถ่องแท้ แต่เชื่อว่าเกิดจากการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ปกคลุมผลึกเหล่านี้ไว้ หรือพูดง่ายๆก็คือการเกร็งก้นนั่นเอง อันดับที่ 6 แมงมุมกระโดดสง่างาม นับเป็นเวลากว่า 130 ปี ที่เรารู้จักคริสซิลล่า ลาวตา แมงมุมสีทองเปล่งประกาย ที่งดงามราวกับอัญมณีมีชีวิต แต่ด้วยความที่มันหายาก และมีขนาดเล็กเพียงไม่กี่มิลลิเมตรทำให้เรายังไม่รู้จักมันดีพอ แม้แต่ลักษณะของตัวเมียก็ยังเป็นปริศนา บางทีอาจเป็นเพราะความลึกลับนี้เอง ที่ทำให้มันยิ่งน่าหลงใหล แม้จะตัวเล็ก แต่แมงมุมชนิดนี้เป็นนักกระโดดระดับโลก มันเป็นหนึ่งในตระกูลแมงมุมกระโดดที่มีมากกว่า 5,000 สายพันธุ์ คิดเป็น 13% ของแมงมุมทั้งหมดในโลก สิ่งที่น่าทึ่งคือ แม้จะไม่มีกล้ามเนื้อที่ขา แต่พวกมันสามารถกระโดดได้ไกลถึง 50 เท่าของความยาวลำตัว ด้วยระบบไฮดรอลิกที่ซับซ้อน และด้วยขาที่ปกคลุมด้วยขนพิเศษทำให้มันสามารถเกาะยึดได้บนทุกพื้นผิว แม้กระทั่งกระจกเรียบ ปัจจุบันคริสซิล่า ลาวตาอาศัยอยู่ในป่าทึบแถบประเทศจีน พม่า และเวียดนาม ความงดงามของสีเมทัลลิกบนลำตัวที่เปลี่ยนแปลงไปตามมุมแสง อาจเป็นกลไกในการพรางตัวหรือใช้ดึงดูดคู่ผสมพันธุ์ แต่เนื่องจากความลึกลับของมันทำให้เราไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัด นี่จึงเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่รอการค้นพบจากนักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อไป อันดับที่ 5 แมงมุมปู 8 จุด เพลทิโทมิซัส ออกโตมาคูลาตัส เป็นหนึ่งในแมงมุมปูที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยขนาดลำตัวที่ยาวถึง 7.6 เซนติเมตร แต่แม้จะมีขนาดใหญ่โตเท่านี้ มันกลับหลบซ่อนตัวได้อย่างแนบเนียนในป่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่อินเดียไปจนถึงพม่าและสิงคโปร์ ชื่อ 8 จุดของมันกลับสร้างความสับสนให้กับนักวิทยาศาสตร์มาอย่างยาวนาน เมื่อคาร์ล คอตนักแมงมุมวิทยาชาวเยอรมัน ตั้งชื่อมันในปี 1845 ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขานับจุดไหนบ้าง เพราะภาพวาดของเขาแสดงให้เห็นจุดบนท้อง 4 คู่ ต่างจากที่เราเห็นในปัจจุบัน ซึ่งมี 3 คู่และแถบยาว 1 แถบ ที่น่าสนใจคือจำนวนจุดบนตัวแมงมุมชนิดนี้จะเปลี่ยนไปตามอายุ ตัวอ่อนมีเพียง 2 จุด และค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อโตขึ้น ไม่เพียงแต่บนหลังเท่านั้น แต่ยังมีจุดใหญ่ 1 จุดใต้ท้อง และอีก 6 จุดบนส่วนหัว รวมถึงจุดคล้ายหน้าแพนด้ารอบดวงตา ความซับซ้อนนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะขนาดของจุดบนตัวเมียจะเปลี่ยนแปลงอย่างมากหลังจากวางไข่ทำให้การระบุสายพันธุ์ของแมงมุมที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับนักวิทยาศาสตร์ อันดับที่ 4 แมงมุมสามเหลี่ยม เป็นเวลานานที่เราเข้าใจผิดว่าแมงดาทะเลเป็นปู จนกระทั่งปี 2019 เมื่อการศึกษา DNA พบว่า จริงๆ แล้วพวกมันเป็นญาติห่างๆของแมงมุมและแมงป่อง เช่นเดียวกับอาคิสแลนซีเรียสหรือแมงมุมสามเหลี่ยม ที่มีรูปร่างและสีสันคล้ายสัตว์น้ำจนได้รับการจัดอยู่ในวงแมงมุมปู แม้ภายนอกของแมงมุมและปูจะดูคล้ายกัน เพราะต่างมีโครงกระดูกภายนอกและขาที่เป็นข้อ แต่หากสังเกตให้ดี เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน นั่นคือแมงมุมมีขา 8 ขา ในขณะที่ปูมี 10 ขาหรือมากกว่า และเมื่อศึกษาอวัยวะภายใน เราจะพบว่า ทั้งสองสปีชีส์แทบไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย แมงมุมสามเหลี่ยมท้าทายการจัดหมวดหมู่มาตั้งแต่ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1937 นักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงกันว่า ควรจัดให้มันอยู่ในวงไหน พวกมันพบได้ทั่วไปในเขตอบอุ่นของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ มีสีสันหลากหลายทั้งสีแดง สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล สีดำ และสีขาว พวกมันไม่ทอใยดักเหยื่อ แต่ใช้เส้นใยเป็นเชือกนิรภัย และซุ่มโจมตีเหยื่อแทน อันดับที่ 3 แมงมุมใยทรงกลมเขายาว ในบรรดาแมงมุม 35,000 สายพันธุ์ทั่วโลก ครึ่งหนึ่งสร้างใยดักเหยื่อ และหนึ่งในใยที่คุ้นตาที่สุด คือใยทรงกลม ที่มีเส้นใยเรียงเป็นวงกลมซ้อนกัน และมีซี่ล้อยึดโยงกัน คล้ายกับที่เราเห็นในการตกแต่งวันฮาโลวีน ใยเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นผลงานของแมงมุมในวงอาราเนดี ซึ่งเป็นวงใหญ่อันดับ 3 ของแมงมุม มีมากกว่า 3,000 สายพันธุ์ และมีความหลากหลายทั้งขนาดและรูปร่าง แมกราเคนทาอาคูอาตาตัวเมีย โดดเด่นด้วยเขาคู่ยาวที่ยื่นออกมาจากส่วนท้องคล้ายเสาอากาศ แต่เขาเหล่านี้ไม่ได้มีไว้รับสัญญาณวิทยุ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีไว้ข่มขู่ศัตรู ส่วนท้องของพวกมันอาจมีสีแดง สีขาว สีดำ หรือเหลือง โดยตัวเมียมีขนาดประมาณ 1 เซนติเมตร ในขณะที่ตัวผู้มีขนาดเล็กกว่าถึง 10 เท่า ซึ่งทำให้มันมักกลายเป็นอาหารหลังการผสมพันธุ์ แม้จะมีถิ่นกำเนิดในป่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ปัจจุบันสามารถพบแมงมุมชนิดนี้ได้ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากการแพร่กระจายโดยไม่ตั้งใจ อันดับที่ 2 แมงมุมหน้าแมว แมงมุมใยทรงกลมชนิดนี้ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอาราเนอุส เจมมอยเดส ได้รับฉายาว่าแมงมุมหน้าแมว เพราะมีเขาคู่บนส่วนท้องที่ดูคล้ายหูแมว พร้อมด้วยรอยบุ๋มคล้ายดวงตา และลายเส้นด้านข้างที่ดูเหมือนแก้มแมวลายเสือ ยิ่งไปกว่านั้น ส่วนท้องยังปกคลุมด้วยขนละเอียดนุ่มนิ่มทำให้ดูน่ารักคล้ายแมวจริงๆ พวกมันมีสีสันหลากหลาย ตั้งแต่เหลืองอ่อนไปจนถึงน้ำตาลเทาเข้ม แมงมุมหน้าแมว พบได้ทั่วไปในภาคตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่阿拉สกาไปจนถึงแคลิฟอร์เนีย และไปไกลถึงโคโลราโด ทั้งตัวผู้และตัวเมียมีส่วนท้องกลมป่อง แต่ท้องของตัวเมียจะยิ่งป่องขึ้นหลังจากผสมพันธุ์คู่ของเธอ ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึง แม่แมงมุมจะตาย ทิ้งไว้เพียงถุงไข่ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยลูกๆตัวจิ๋ว เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิเหล่าลูกแมงมุมจะออกจากถุงไข่และเริ่มกินกันเองก่อน จากนั้นผู้รอดชีวิตจะปล่อยเส้นใยบางๆ เพื่อให้ลมพัดพาพวกมันไปยังที่อยู่ใหม่ แม้พิษของแมงมุมหน้าแมวจะไม่อันตรายต่อมนุษย์ และเขี้ยวของมันก็ไม่สามารถเจาะผิวหนังมนุษย์ได้ แต่มันสามารถหนีบหลังมือคุณได้จนเจ็บทีเดียว อันดับที่ 1 มาราตัส มาเดลิเน่ แม้จะไม่ได้รับชื่อเล่นที่โดดเด่นเหมือนสปาร์เคิลมัฟฟิน แต่เรื่องราวเบื้องหลังชื่อวิทยาศาสตร์ของแมงมุมนกยูงชนิดนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจที่พุ่งพรวดของวงการวิทยาศาสตร์ ที่มีต่อแมงมุมนกยูงในทศวรรษที่ผ่านมา แมงมุมนกยูงถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1874 โดยตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์เข้าใจผิด คิดว่าแผ่นพับที่ส่องประกายบนท้องของมันคือปีก แม้จะพบได้ทั่วไปในออสเตรเลีย แต่มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับมันน้อยมากนานกว่า 130 ปี มีการค้นพบสายพันธุ์ใหม่เพียง 5 ชนิดในช่วงเวลานั้น จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในปี 2005 เมื่อเจอเกน ออตโต ผู้เชี่ยวชาญด้านไร ที่ทำงานให้กับกระทรวงเกษตรออสเตรเลีย สังเกตเห็นจุดสีน้ำตาลเล็กๆ กระโดดไปกระโดดมา ที่แถวแถวเท้าของเขาระหว่างเดินป่า เขานำมันไปให้จูเลียน วอร์ด็อก นักแมงมุมวิทยาที่พิพิธภัณฑ์ออสเตรเลียตะวันตกดู และเธอก็เป็นคนแรกที่เชื่อว่า การเต้นรำและการอวดสีสันของมันไม่ใช่เพื่อการบิน แต่เพื่อดึงดูดคู่ ออตโตหลงไหลในแมงมุมนกยูงมาก จนถึงขั้นเลี้ยงมันไว้ที่บ้านถึง 300 ตัว ในปี 2011 เขาถ่ายวิดีโอการเต้นรำของแมงมุมนกยูงด้วยเลนส์มาโคร พร้อมใส่เพลง Staying Alive ของวง Bee Gees และตัดต่อให้มันถือมาราคัส วิดีโอนี้มียอดวิวถึง 7.5 ล้านวิว ผู้คนต่างหลงรักความน่ารักของมัน มาราตัส มาเดลิเน่ มีลีลาการเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แทนที่จะแค่เตะขาขึ้นเหมือนสปาร์เคิลมัฟฟิน มันจะยกขาสองข้างขึ้นเหนือหัว และโบกไปมาอย่างสนุกสนาน บางครั้งก็นำขาทั้งสองมาชนกันคล้ายกำลังปรบมือ ที่น่าสนใจคือบริเวณใต้ตาและเหนือปากของมัน มีขาพิเศษคู่หนึ่งเรียกว่าเพดิพาว หรือที่เรียกสั้นๆว่าพาว ซึ่งมีลักษณะเป็นสีขาวและมีขนปกคลุม ดูคล้ายเคราของคุณปู่ และเมื่อมันเต้นรำ มันจะกระดกพาวเป็นจังหวะ ดูเหมือนคุณปู่กำลังเคี้ยวฟันปลอมไปมา ทำให้ท่าเต้นของมันดูคล้ายคุณปู่กำลังเต้นระบำโฮกี้โฮกี้เลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวที่น่าทึ่งของแมงมุม 10 สายพันธุ์ที่สวยที่สุดในโลก พวกมันพิสูจน์ให้เห็นว่า บางครั้งความสวยงามก็ซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง และสิ่งมีชีวิตที่เรามักมองว่าน่ากลัว อาจเป็นผู้สร้างความประหลาดใจ ด้วยความงดงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ